นี่นะคะ
แล้ว
คนช่วยนะคะ พนักงานช่วย โอ้โห เก่งจังเลยพ่อไม่ขอบคุณลูกล่ะ ขอบใจลูก
ขอบคุณครับแมวแมวสกปรกแมวลูก
ตัวช่วยครับ ตัวช่วย โอ้โหโอ้โห เดินตรวจงานนะคะ
แมวแมวสกปรก
มามาอย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้
สกปรกสกปรก
อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ พ่อกำลังจะล้างแอร์ คุณพ่อเขม่าท้องหน่อยครับ โพสท่าจิก จิกขา พอยเท้านิดนึง โอ้โหท่านี้ไม่สวย แม่ดูดิ อย่าระวังลื่นนะลูก ยุงกัดตรงหูอ้วนอีกอะ
ยุงกัดตรงหูหนี ไป
เดี๋ยวดูว่าวันนี้แอร์จะล้างเสร็จตอนตีอะไร เป็นไงบ้างครับ วันนี้พนักงานใหม่เป็นไงบ้างครับคุณพ่อ
เยี่ยม
ดีไหม ดี เยี่ยม
ตัวเดี๋ยวออกไปเอาที่เป่าลมของพ่อกันแป๊บนึงนะ
ต้องใช้ที่เป่าลมเหรอ ไม่ใช่ดูดเหรอ
รูมันตันนี่ไง
ไหน
เนี่ย น้ำอะไรไหลไม่ไป
เดี๋ยวดู อันนี้รูตันนะคะ
เนี่ยเป็นเมือก
มองไม่เห็นไหน
อายเขาว่าแม่ไม่ต้องไป อันนี้เรา ทำไม่เป็นไปโชว์อีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ มา มา มานี่
เราไปถ่าย
เดี๋ยวล้ม ไป
โอ้ยแม่เดี๋ยวของหล่น
พนักงานวุ่นวายจังเลยวะ อ่ะ
ไปยัง
อ่ะ เดี๋ยวดู <laughs> พ่อทำอะไร อ้าว กลัวกลัวกลัว อ๋อหัวโขก
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง แป๊บนึงลูกพ่อล้างแอร์อยู่
ไป แล้วมันจะไม่ฟุ้งอยู่ในบ้านเหรอ
ฮะ
มันจะไม่ฟุ้งอยู่ในบ้านเหรอ
ฟุ้งอะไรไม่ฟุ้ง นี่เป่า ที่เป็นเมือกลงไปข้างหลังข้างหลังไง
อ๋อ โอ้โอ้ กอด
ไม่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ระวังลื่นลูก ระวังลื่นนะโอเปียกไหมหน้าแถวนั้นน่ะ พยายามจะให้เปียกนะ เออเอาเข้าไว้ในนี้ซะ เป่าไว้ดิ